กล้วยปิ้งพี่ตี๋กล้วยปิ้งตั้งใจ
โอ้
น่ารักอ่ะ
ผมขายชุดละขีดละ20 ขีดครึ่งสตาร์ท30
ขีด
บาท ลูกค้าบอกลูกเล็กก็ให้ฉันเท่านี้ ลูกใหญ่ก็ให้ผมเท่านี้ ก็เลย
เออ
แฟร์มากเลยชั่งน้ำหนักเลย
เอ อยุติธรรม
แต่ก็ไม่เอาที่ผมจะเอากล้วยอีกอย่างหนึ่งให้ นี่ลองดูอันนี้มันจะเหนียวเหนียวอันนี้สำหรับกล้วยที่ใส่น้ำจิ้ม
เดี๋ยวก่อนนะมันมี
กล้วยที่มันเหนียวเหนียว
นะกล้วยหลายแบบเหรอคะ
มีกล้วยหลายอย่างด้วยเหรอครับ
ใช่ นี่คือกล้วยที่คัดมามันจะเหนียวเหนียวหนึบ
อันนี้คือกล้วยใส่น้ำจิ้ม
ใช่ ลองดูครับ มันจะหนึบหนึบ กล้วยอื่นกล้วยเจ้าอื่นยังไม่หนึบหนึบก็คือไม่คัด
อืม
แล้วถ้าหนูเอากล้วยไม่ใส่น้ำจิ้ม
ก็จะเอานิ่มกว่านี้หน่อยนึง
อืม
ในอันนี้มันจะไม่มันจะหวานน้อย
detail มาก
โอ้ละเอียดมาก
ๆค่อยๆเลือกทีละลูก
คือความสุขของมันว่างั้นแหละ
ใช่ผมต้องคัดทิ้งพวกนี้คัดทิ้งหมดครับ
ฮะ
ขายได้แต่ขายได้ครั้งเดียว ต่อไปก็ไม่ได้ตังค์ลูกค้าแล้ว
นี่กล้วยที่เราเห็นนี่บางทีก็ทิ้งเป็นลูกเลยนะ
ก็ทิ้งใช่มันไม่ดี
แต่ไอ้ที่ทิ้งมาอยู่ตรงนั้นคือกำไรเนอะ
บางที ก็คือมันใช้ไม่ได้ ก็มันเป็นไตไต
เต็ม
ดูดิ ดูเขาทิ้งกล้วยดิ เนี่ย อันเนี้ยมันจะมีส่วนกล้วยทิ้ง ที่ลุงรู้สึกว่าในหนึ่งหวีมันมีลูกที่ไม่สวยอะถ้าเกิดว่าขายวันนี้นึกออกปะลูกค้ามากินทีนึงไม่
เออ
happy ก็ไม่กลับมา
ก็ใช่ไง วิญญาณหลุดแล้วลุง มันสวยมากเลยอะ คุณลุงหั่นก่อนไหมครับแล้วค่อยบีบหรือมันกดออกมาแล้วเป็น
ใช่ผมตั้งใจให้เป็นอย่างนี้
ตั้งใจกดให้มันออกมาเป็นแฉกเนี่ยครับ
เป็นดอกไม้
ขนาดบีบกล้วยยังให้มันเป็นแบบเหมือนดอกไม้เลยอะ
มันคือกล้วยเนี่ยแหละ แต่เขาสามารถ มี detail ในการคัดกล้วยยังไง แล้วปิ้งยังไง ให้ข้างนอกมันแห้งกรอบ แต่ข้างในมันมีความ texture ฉ่ำ กล้วยปิ้งตั้งใจไม่เกินจริงตั้งใจจริงๆ
โคตรตั้งใจเลยตั้งใจเกิน
โคตรเด็ด
โคตรเด็ด
จริงๆ โคตรเด็ด
บอกเลยร้านนี้แตก ที่ไม่มีที่จอดรถบอกก่อนไม่มีที่จอดรถเดินกันมาแล้วกัน